ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวสครับผิวนะคะที่ใช้แล้วชอบใน 7-Eleven ราคาถูกเข้าถึงง่ายแล้วก็คุณภาพดีจะเป็นตัวไหนอะไรยังไง กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูกันเลย และสครับผิวที่พูดถึงนั้น ได้แก่สครับผิวแบรนด์ yoko Tamarind Gluta Glow Salt Scrub นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ขัดผิวบำรุงผิวกายเนาะก็จะเป็นเพื่อให้ผิวดูกระจ่างใสเรียบเนียนกว่าที่เคยนะคะ ด้วยส่วนผสมอันทรงพลังจากผงมะขามกลูต้าคอลลาเจนและว่านหางจระเข้และน้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้เลยจาก 7-Eleven ราคา 45 บาทนะคะ ใช้ได้ประมาณ 2 ครั้งเลย ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนผสมและส่วนประกอบหลักๆจากมะขาม ว่านหางจระเข้น้ำผึ้งแล้วก็มีกลูตาไทโอนแล้วก็คอลลาเจนอีกด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วของเราออกเพื่อให้เห็นผิวที่สว่างขาวสดใสของเรา เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดีกว่าว่าขาวจริงไหม แต่ส่วนตัวคือใช้มาแล้วผลลัพธ์ก็คือนี่ ขาวไหมล่ะดูสิ มันหน้าไปอีก ก็ดีกว่าเดิมก็แล้วกันไม่ใช่คำว่าขาวขึ้นแต่ค่ะใช้คำว่าดีกว่าเดิม เอาเดี๋ยวเรามาฉีกซองดูผลิตภัณฑ์ข้างในแล้วก็เม็ดสครับกันว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วกลิ่นจะเป็นยังไง บอกเลยว่ากลิ่นที่เป็นรสที่เป็นวิตามินซีนี่คือหอมมากเหมือนวิตามินซีร้านขายยา อันนี้จะเป็นมะขามก็น่าจะหอมไหม และอีกอย่างหนึ่งคือแกะยากมากโมโห เจ็บ แกะไม่ได้ โอ้ยเนาะเอาคัตเตอร์ก็ได้เราก็ไม่ฉลาดตั้งแต่แรกใช้มีดแล้วก็จบ ไม่ต้องมาใช้ปากใช้มือให้เจ็บตัว เสร็จแล้วค่ะ 1 2กระเด็นค่ะ กลิ่นของสครับนะคะ เป็นกลิ่นมะขามบวกกับน้ำผึ้ง ก็จะอธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นยังไง แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้หอมมาก เพราะเราไม่ชอบกลิ่นแบบนี้ แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้ไม่ถึงกับน่าเกลียด แต่ว่ากลิ่นวิตามินซีคือหอมกว่านะ เนื้อสครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งเนื้อสครับของเขาค่อนข้างที่จะละเอียดมากเนี่ยเห็นไหม คือมันเนื้อมันนุ่มอ่ะ เนื้อนุ่มเหมือนอะไร เหมือนแป้งมัน แป้งสับปะหลังอะไรอย่างนี้เลย มันนุ่มอย่างนั้นเลย ถ้าไม่เชื่อลองไปจับดูมันนุ่มมาก แล้วก็จะมีสีออกเหลืองๆ เขียวๆ ไหม ดูช่วยกัน เหลืองๆ เขียวๆ ไหม ใช่ มันก็เป็น สีจากมะขามด้วย สีจากมะเขือเทศ มะเขือเทศมันแต่ไหน สีจาก น้ำผึ้งด้วย แล้วก็ว่านหางจระเข้ หอมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสครับผิวกันดูค่ะ เราจะมาสครับผิวกัน ซึ่งเราจะใช้น้ำจากก๊อกนะคะ มันถึงจะไม่เปลืองน้ำ น้ำก๊อกที่อยู่ในนี้ ในโอ่งนี้เนี่ย คือน้ำที่ได้จากฝนตก มันก็จะอยู่ในนี้แหละ พอหลังจากนั้นมันตกตะกอนเราก็มาใช้ให้เป็นประโยชน์ เอาไว้ล้างมือล้างเท้าอะไรอย่างนี้ เรามาเริ่มกันเลย วิธีสครับง่ายมากเหมือนปอกกล้วยนั่นก็คือ พรมน้ำไปที่ผิวแค่นั้นเลย เนี่ยพรมน้ำไป โอ้ยน้ำกระไหลซ่านะ พรมน้ำไปที่ผิวของเรา หลังจากนั้น เราก็จะเอาสครับเนี่ย ลงที่ เอาสครับลงมา บนผิวที่เปียกน้ำ นี่เทเลย หกด้วยจ้ะ หลังจากนั้นก็จะทำการขัด หรือถูก็ได้ประมาณ1นาที แล้วก็ทิ้งไว้อีก3นาทีนะ ขัดอย่างนี้เลยวนๆๆๆเราก็จะเน้นขัดบริเวณที่ดำ นั่นก็คือตาตุ่ม หัวเข่า ข้อศอก อะไรอย่างนี้ ก็จะขัดแบบเน้นๆแบบ อย่างเงี้ย เน้นอย่างเงี้ย แต่ว่าผิวเราอย่างเงี้ย ผิวแขนผิวขา ที่มันแบบ ไม่ได้ดำมากอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ ขัดเบาๆ นี่มันก็จะ เป็นเหมือนขมิ้นเลย แต่มันไม่มีส่วนผสมของขมิ้นนะ แต่ทำไมมันเหลืองเหมือนขมิ้นเลย นี่ มันก็จะได้เอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ย ออกมาให้หมดเลยนะคะ เนี่ยจริงนะ มันเหลืองเหมือนมีขมิ้น แต่ในส่วนผสมไม่ได้มีขมิ้นนะ มีแค่มะขามนะคะ แล้วก็กลูต้า คอลลาเจน แล้วก็มีน้ำผึ้ง แล้วก็มีว่านหางจระเข้แค่นี้ แต่ว่ามะขามเขาใส่มาถึง2เท่าเลยนะ มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะมีกลิ่นของมะขามแรง โอเค หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ 2 3 4 5 นาทีแล้วแต่เรา แต่ว่าบอกก่อนว่ายิ่งทิ้งไว้นาน ผิวยิ่งนุ่มไม่ไหวเลยจะบอกให้ เราทิ้งไว้สัก3นาที หลังจากที่ครบ3นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างออกด้วยน้ำสะอาดกัน นี่ ทำไมฉันสู้ชีวิตจังเลยคลิปนี้ แล้วก็ล้างออกให้ทั่ว หลังจากที่สครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ล้างออกด้วยน้ำแล้ว สิ่งที่สังเกตและสัมผัสได้เป็นสิ่งแรกหลังจากที่ล้างออกนั่นก็คือผิวเราจะนุ่มขึ้น ไม่เชื่อก็ลองจับเทียบกับอีกข้างหนึ่งที่ไม่ได้ขัด แล้วก็ข้างนี้ขัดก็คือนุ่มจริง แต่ถามว่าขาวขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ไหมมันก็ไม่ค่ะมันไม่ใช่ยาวิเศษเนาะมันก็ต้องใช้แบบเรื่อยๆ 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเริ่มเห็นผลหรือว่า
หลังจากที่ไปสครับมาเรียบร้อยแล้วนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ผิวนุ่มขึ้นหลังจากที่สครับแบบทันตาเห็นเลยอันนี้คือสิ่งแรกที่สัมผัสได้แต่ถามว่าขาวใสหรือว่าผิวขาวขึ้นเลยไหมหลังจากครั้งแรกที่ใช้เนี่ยมันก็ไม่นะคะเพราะว่ามันเป็นยาวิเศษและอีกอย่างหนึ่ง กลิ่นก็คือติดแขนไปเลยว่ะ หลังจากที่เราสครับแล้วเนี่ยเราควรทาครีมบำรุงตามทันทีเนาะเพื่อที่จะได้บำรุงให้แบบ ผิวเราล่ะนุ่มเด้งกว่าเดิมซึ่งใครนะคะที่จะซื้อไปใช้แล้วก็อยากให้มันขาวให้มันผิวดีขึ้นขาวขึ้นกว่าผิวเดิมเราเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะคะนั่นก็คือประมาณ1เดือน2เดือนอะไรเนี่ยก็ถึงจะเริ่มเห็นผลกับเรื่องผิวขาวแล้ว แต่ว่าครั้งแรกที่ใช้เนี่ยเห็นผลอย่างแรกเลยก็คือผิวนุ่มผิวลื่นขึ้นแน่นอนใครที่สนใจนะคะอยากที่จะใช้ yoko Tamarind ตัวนี้ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะ1ซอง45 บาทแนะนำให้ขัดทั้งตัวนะคะนี่แล้วเขาข้างหลังเขาจะมีแบบว่าตารางบอกให้ด้วยว่าใช้ไป1ซองใช้ไป2ซอง3ซอง4ซอง5ซอง6ซองเนี่ยผิวคุณจะอยู่ในระดับหรือว่าเลเวลที่เท่าไหร่ซึ่งใครนะคะอยู่ในเลเวลไหนใช้ไปก็จะขาวขึ้นตามลำดับแต่ว่าก็ต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดแล้วก็ทาครีมบำรุงควบคู่กันไปด้วยเนาะคลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย